และในสิ่งเดียวกันนี้ ชีวิตมันจะก้าวไปได้ยังไง ในเมื่อเราไม่เคยเหลียวมองความจริงแท้ของชีวิตที่อยู่รายรอบตัวเรา และหากเราไม่จริงใจกับตัวเราเอง และเคารพกับตัวเราเองแล้ว เราจะมีหน้าไปบอกกับผู้คนได้ยังไง ว่าเรามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้
หากละครคือการสะท้อนเรื่องราวที่ให้แง่คิดกับชีวิต บทละครที่ถูกถ่ายทอดผ่านนักแสดงในละครถามดูใหม่แล้วให้ใจตอบ ซึ่งจัดโดยศูนย์ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คงไม่ต่างอะไรกับการเริ่มตั้งคำถามที่ถูกต้องให้กับตนเองต่อการกำหนดทิศทางของชีวิต
เป็นใครไม่สำคัญแต่จะเป็นสิ่งนั้นเพื่ออะไร ทำอะไรไม่สำคัญแต่จะทำเพื่อใครเพื่ออะไร จะนำพาชีวิตไปในทิศทางไหนเป็นอาชีพอะไรยังไม่สำคัญเท่ากับการที่รู้ว่าทำสิ่งนั้นเพื่ออะไร แล้วให้สิ่งนั้นเป็นคำตอบที่มันมาจากใจ
ส่วนใหญ่ได้ยินแต่คำพูดแต่เราไม่เคยได้ยินเสียงที่อยู่ในใจของเพื่อนเราเลยนะครับและขณะเดียวกันเราก็ เห็นปรากฏการณ์ที่อยู่รอบตัวมากเห็นคนที่อยู่แวดล้อมเรามากแต่เราไม่เคย รู้สึกกับมันและมอง มันอย่างจริงๆ
ก็ของจันก็เหมือนกับให้เราถามว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการก็คืออะไรกันแน่นะคะระหว่าง ชื่อเสียงเงินทองหรือว่าความสุขในชีวิตค่ะ
ก็คล้ายๆเพื่อนๆนะครับ <laughs> ก็เหมือนกับว่าเราต้องถามตัวเองอะครับว่าเรากำลังทำอะไรแล้วก็ทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เหมือนกันค่ะ บางทีมันอาจจะสับสนนิดนึงแล้วก็ เราก็ช่วยกันหาทางไปให้ได้ค่ะ
ไม่เพียงแก่นของเรื่องที่โดดเด่นและการตั้งคำถามอย่างท้าทายแล้ว นี่ยังเป็นละครเวทีแนวขับร้องประสานเสียงครั้งแรกในภาคใต้ โดยความร่วมมือของกลุ่มละครมานีมานะ วงสมิลาคอรัส รวมถึงวงสงขลาฟิลฮาร์โมนิก และที่สำคัญสำเร็จได้เพราะต่างมองเห็นประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
ทำออดิชั่นขอความร่วมมือกันคัดเลือกกันทั้งนักแสดงนักร้องคนที่จะมาทำงานอาสาสมัครร่วมกันในครั้งนี้เพราะฉะนั้นจุดแรกที่เริ่มต้นก็เท่ากับทุกคนต้องเอาหัวใจที่เห็นกับประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งเนี่ยมาทำงานร่วมกัน
งานชิ้นนี้สเกลใหญ่ คนมากนะครับ100ชีวิต100ชีวิตได้นะครับฉะนั้นการประสานทรัพยากรอย่างนี้เนี่ยครับให้เกิดงานที่มีคุณภาพดั่งที่เราตั้งใจโดยที่เราคำนึงและเคารพคนดูเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากอันนี้เป็นความท้าทายสูงสุด หลายๆท่านที่นั่งที่มาสีไวโอลินให้เนี่ยครับก็เป็นระดับอาจารย์ที่อยู่ในสงขลาทั้งนั้นนะครับแล้วก็ มีคนที่มีฝีมือเป็นน้องๆที่มีฝีมือ อย่างน้องๆที่เล่นเบสเนี่ยเล่นอยู่ในวง BSO Thailand Philharmonics ด้วย
เพราะเหตุทุกคนมีงานประจำอยู่ เราก็ต้อง เรียบเรียงเพลงอะไรแล้วก็แจกกันไป แล้วก็ไปแยกกันก่อน แล้วก็กลับมารวมกัน แล้วหลังจากนั้นก็มานัดวันที่ว่าต้องซ้อมใหญ่ซ้อมอะไรวันไหนบ้าง เราก็ซ้อมทยอยกันมาเป็นระยะระยะ
ปกติเวลาเราซ้อมเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าเราอยากให้ร้อยเราต้องซ้อมให้เกินร้อย เพราะเวลาขึ้นไปเนี่ยมันไม่ถึงมันเหลือไม่ถึง เพราะนั้นก็ทุกคนก็ตั้งใจ โดยเฉพาะถ้าเป็น พวกเราที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเราต้องตั้งใจเป็นพิเศษ
นอกจากแง่คิดดีๆและสุนทรียภาพจากการขับร้องประสานเสียง รายได้จากการแสดงทั้งหมดยังมอบให้กับกลุ่มลูกเหรียง ซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อให้เขาได้รับรู้ว่าเพื่อนมนุษย์ ที่อยู่ไม่ได้ห่างไกลจากเขาอยู่ในภาคใต้ด้วยกันเนี่ยคิดถึงเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขาแล้วก็อยากจะเห็นเขาเติบโตเป็นคนดีของสังคมไทยต่อไป
พอได้เห็นกับน้องๆกลุ่มลูกเลี้ยงก็รู้สึกฮึดขึ้นมาครับจากที่เหมือนกับก่อนหน้านี้ก็รู้สึกเหนื่อยๆครับแต่พอเห็นน้องๆเขาแล้วก็ได้รู้เรื่องราวของน้องๆเขาก็ รู้สึกเหมือนกับเราก็เป็นแค่ คนตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆนะครับคนหนึ่ง ในสังคมครับที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเขาครับ
พอรู้สึกถึง กำลังใจแล้วก็กำลังกายที่ทุกคนช่วยจริงๆทำให้เขารู้สึกว่าไม่กล้าที่จะถอยเพราะว่าถ้าถอยแล้วก็รู้สึกว่า คือมันเสียเวลาหมดเลยที่ผ่านมาแล้วก็ ถ้าทุกคนบอกว่าก็สู้ก็สู้สู้
ถามดูใหม่แล้วให้ใจตอบ จึงน่าจะเป็นละครขับร้องประสานเสียงที่งดงามด้วยน้ำใจของคนเล็กๆ กว่า 100 ชีวิต ที่ต่างศรัทธาในสิ่งที่ชอบ พร้อมกับการลงมือทำอย่างจริงจัง ทั้งยังตอกย้ำถึงการดำรงตนเป็นชาวสงขลานครินทร์ที่พึงประสงค์ในฐานะผู้แบ่งปัน สู่กำลังใจอันเพิ่มพูนต่อเพื่อนร่วมแผ่นดิน ภานุเทพปานหมี ภาพทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ รายงาน